รับฟังข่าวต้นชั่วโมงโดยทีมข่าววิทยุราชมงคลธัญบุรีค่ะ นักศึกษามทรธัญบุรีคว้าสี่รางวัลสหกิจศึกษาในเครือข่ายซีวีภาคกลางตอนบน
ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์สุรินทร์ แหงมงาม ผู้อำนวยการสำนักสหกิจศึกษามหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรีเปิดเผยว่าตามที่ได้มีการจัดโครงการประกวดสหกิจศึกษาและการศึกษาเชิงบูรณาการกับการทำงานดีเด่นประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สำหรับสถาบันการศึกษาในเครือข่ายซีวีภาคกลางตอนบน โดยมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลสุวรรณภูมิเป็นเจ้าภาพหลักนั้นจากการประกวดทั้งหมด สิบห้า ประเภท ซึ่งมีมหาวิทยาลัยในเครือข่ายร่วมประกวดทั้งหมด สิบห้า สถาบันการศึกษา มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรีได้ร่วมส่งเข้าประกวดทั้งหมด สิบเอ็ด ผลงาน โดยคว้ารางวัลได้มากถึง สี่ ผลงานคือ หนึ่ง ประเภทสังคมศาสตร์ มนุษยศาสตร์ และการจัดการ ได้รางวัลรองชนะเลิศอันดับสอง ผลงานการเพิ่มประสิทธิภาพกระบวนการทำงานของแผนกรับและส่งมอบ โดยใช้โปรแกรมจำลองสถานการณ์ กรณีศึกษาศูนย์กระจายสินค้าของเซเว่นอีเลฟเว่นโชคชัยร่วมมิตร โดยนางสาวสุภลักษณ์ ถาวแก้ว สอง ประเภทนานาชาติ ได้รางวัลชมเชย ผลงาน Development of the Data Acquisition System of Environmental Data Using ไอ โอ ที Device โดยนายนพรุษผงธุลี นายปรวีประกอบ และนายธนิตศักดิ์เลขนันท์ สาม ประเภทผู้นิเทศงานสหกิจศึกษาและการศึกษาเชิงบูรณาการกับการทำงานในสถานประกอบการดีเด่น นายสฤษดิ์สุรกุล จากโรงแรมฮิลตันพัทยา เสนอโดยมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี และ สี่ ประเภทสถานประกอบการขนาดใหญ่ดำเนินการสหกิจศึกษาและการศึกษาเชิงบูรณาการกับการทำงานดีเด่น โรงแรมบันยันทรีกรุงเทพ เสนอโดยมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี สำหรับเครือข่ายซีวีภาคกลางตอนบน ได้ให้ความสำคัญและส่งเสริมสนับสนุนหลักสูตรที่นักศึกษาจะได้เรียนรู้ จากการปฏิบัติงานจริงบนฐานสมรรถนะ ซึ่งสอดคล้องกับนโยบายและแนวทางของกระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมหรือ อว ที่สนับสนุนให้สถาบันอุดมศึกษา จัดการศึกษาในรูปแบบสหกิจศึกษา และการศึกษาเชิงบูรณาการกับการทำงานหรือซีวีเพื่อให้นักศึกษามีสมรรถนะพร้อมสู่โลกแห่งการทำงานจริงได้ทันที หลังสำเร็จการศึกษาซึ่งมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี ให้ความสำคัญและเน้นย้ำอย่างต่อเนื่องในการพัฒนารูปแบบการเรียนการสอนสหกิจศึกษา และการศึกษาเชิงบูรณาการกับการทำงาน เพื่อคุณภาพการศึกษา และสร้างความเชื่อมั่นต่อบัณฑิตที่สำเร็จการศึกษา มีทักษะการทำงานตรงตามสาขาวิชาชีพ เริ่มทำงานได้ทันที และขอร่วมชื่นชมและส่งกำลังใจให้กับนักศึกษาที่เข้าร่วมในโครงการ มหาวิทยาลัยจะขยายผลเพื่อต่อยอดจากรางวัลทั้งหมดนี้ต่อไป อาทิตยาปกทานังทีมข่าววิทยุราชมงคลธัญบุรีรายงานค่ะ